สวัสดีค่ะ เจอกับครูชินะอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาให้เทคนิคดีๆนะคะ เกี่ยวกับการกำจัดความอิจฉาริษยานะคะ รู้ไหมคะว่าความรู้สึกอิจฉาริษยาเนี่ยค่ะ มันเป็นพฤติกรรมร้ายกาจอย่างมหันต์ที่จะทำลายชีวิตของเราทั้งชีวิตเลยนะคะ ปกติทุกมนุษย์ทุกคนนะคะต้องมีความอิจฉาริษยากันทั้งนั้น แต่เราจะจัดการมันอย่างไร ไม่ให้มันออกมาทำร้ายตัวเรานะคะ ความอิจฉาริษยาเนี่ยเราจะจัดการมันด้วย การใช้สติ การฝึก และการควบคุมตัวเอง ควบคุมความคิดและความรู้สึก อย่าปล่อยชีวิตของเรา อย่าปล่อยความรู้สึกของเราไปตามสัญชาตญาณนะคะ สาเหตุของความอิจฉาริษยานั่นก็คือ อาการขาดความรักนั่นเองนะคะ และผลพวงของความอิจฉาริษยา สิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นกับตัวเรานั่นก็คือ เพิ่มคนที่เกลียดตัวเรามากขึ้น เมื่อไหร่ที่เรามีความอิจฉาริษยาจะมีคนเกลียดเรามากขึ้น เมื่อไหร่ที่เรามีความอิจฉาริษยา เราจะมีความทุกข์ทรมานในหัวใจ เมื่อไหร่ที่เรามีความอิจฉาริษยา เซลล์ของเราจะอ่อนแอ เมื่อไหร่ที่เรามีความอิจฉาริษยา เราจะมีพลังงานสีดำแล้วก็ดึงดูดสิ่งแย่ๆ เรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตของเราทำให้เรารู้สึก เจอแต่เรื่องแย่ๆ เจอแต่ปัญหาอุปสรรค แต่ถ้าหากว่า เราอยากจะกำจัดความอิจฉาริษยาเนี้ยออกไปจากในหัวใจของเราอะ เราจะต้องมีสติ ฝึก ควบคุม ไม่ให้มันออกมาทำร้ายตัวเราและทำร้ายคนอื่น ด้วยการ เห็นเพื่อนมีความสุข เห็นเพื่อนได้ดี ควบคุมที่จะไม่ให้มันออกมาทำร้ายคนอื่นด้วยการ ยินดีด้วยนะ ที่เธอได้สิ่งดีๆ ยินดีด้วยนะ เธอสุดยอดมาก เธอยอดเยี่ยมมาก เมื่อคุณทำแบบนี้ค่ะ ฝึกควบคุมและพูดออกไปแบบนี้ค่ะ คุณจะมีมิตรเพิ่มขึ้น คุณจะมีคนที่รักคุณเพิ่มขึ้น คุณจะมีความสุข เพิ่มขึ้น และที่สำคัญร่างกายและจิตใจคุณจะแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น ลองเปรียบเทียบดูนะคะ ระหว่างมีความอิจฉาริษยาอยู่ในความรู้สึก กับยินดีปรีดาเมื่อคนอื่นได้ดี และที่สำคัญ เมื่อคุณยินดีปรีดากับคนอื่น คุณจะได้รับสิ่งนั้นตามที่เขาได้รับด้วย ชั่งน้ำหนักดูสิคะ คุณจะยังให้ความอิจฉาริษยาอยู่ในหัวใจของคุณอยู่อีกหรือไม่ หรือคุณจะตัดมันออกไปจากความรู้สึก และเอาความยินดีปรีดามาใส่ในความรู้สึกของคุณแทน ผลมันต่างกันมากเลยนะคะ คิดทบทวน และตัดสินใจว่าคุณจะเอาอย่างไรกับความคิดและความรู้สึกของคุณ แน่นอนค่ะ ครูชินะฉลาดที่จะเลือกยินดีปรีดากับทุกคนที่ได้ดี เพราะครูชินะโคตรมีความสุขเลย เมื่อไหร่ที่ครูชินะยินดีปรีดากับทุกคนที่ได้ดีครูชินะได้รับสิ่งนั้นด้วย นี่คือรางวัลของคนที่ยินดีปรีดากับคนอื่นครูชินะมีความสุขอยู่เต็มหัวใจ ยินดีกับเธอด้วยนะครูชินะได้รับความสุข ยินดีกับเธอด้วยนะครูชินะได้รับร่างกายที่แข็งแรง เพราะเซลล์ของเราชอบความสุข ชอบความยินดีปรีดา ลองเอาไปใช้ดูนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ